สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Learning Tarot Cards ฉบับนี้ลินซื้อกล่องมาจากประเทศจีนเนาะ เพราะสังเกตได้ชัดเลยว่าก็จะมี คิว อาร์ code อยู่ข้างหน้ากล่อง เอาไว้แบบสแกนแล้วก็เปิดเข้าไปดู วิธีการใช้ความหมายอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงไพ่ทารอตสำรับนี้จะแตกต่างจากไพ่ทารอตสำรับอื่นๆมากๆเลย เพราะว่า มันจะมีคำแปลบนหน้าไพ่ แล้วก็จะมี วิธีการอ่านแม้กระทั่งการอ่านกลับหัวนะคะ เรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่ก็เป็นกล่องกระดาษทั่วไปนะคะ บาง so, อันนี้ก็เป็นหน้าไพ่นะคะ ลักษณะหลังไพ่ก็จะเป็นแบบนี้ เปิดจริงๆเปิดกลับหัวไม่ได้เนอะ เราก็จะดูได้ชัดนะว่า เออเวลาเราเปิดกลับหัวแล้ว หน้าไพ่จะออกมาเห็นได้ชัดเลยว่ามันกลับหัว ส่วนประกอบของไพ่นั้นก็จะอย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็คือเอ่อมีหน้าไพ่ มีหมายเลขไพ่ ดวงดาว จักระ คำ keyword ของเขา ความหมาย กล้องกล้องจับไม่ได้เนาะ เออ แต่ก็อันนี้อะค่ะ ก็จะเป็นความหมายของเขาอ่านด้านตรงอย่างนี้ แล้วก็ความหมายอ่านกลับหัวเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค เรามาดูกันทีละใบกันเลยดีกว่านะคะ จะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ลินก็จะบอกว่าไพ่เนี่ยก็จะแผ่นบางมาก เป็นกระดาษทั่วไปเคลือบเงาเนาะ ใช่ ก็น่าจะใช้ได้ประมาณ ปีสองปีอะค่ะ มันก็เริ่มสึกแล้วเนาะ คุณภาพ <laughs> ซื้อนั่นนะคะ ก็คือคุณภาพก็จะลดหลั่นลงมาหน่อยอะค่ะ ใช่ อันดับแรกค่ะ The Fool เนาะเขาก็จะหมายถึงแบบ maybe นะ keyword ของเขาที่จะอ่านด้านบนก็จะมี innocence freedom originality adventure travel foolishness carelessness แล้วก็ so on นะ ต่อไปก็นี่ค่ะ Magician High Priestess ความงามของการ์ดแนวเนี้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือ background ด้านหลังอะค่ะ ที่อยู่ตรงนี้เนาะ จะแตกต่าง ในแต่ละใบนะ มีคอนเซปต์ที่แตกต่างกัน อย่าง High Priestess อย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบ น้ำ บาดาล ก็จะสีสันให้ความรู้สึกว่าแบบเออมันเป็น น่าค้นหา น่าหลงใหลนะคะ The Empress นะ เหมือนตัวแทนราศีพฤษภ ดาว Mercury อย่างเงี้ย เออ แล้วก็ say yes จริงๆ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบว่าเวลาเราทายคำเนาะ เขาจะมาหาฉันไหมเป็นคำถามแบบเชิง yes no อะค่ะ อันนี้จะช่วยในการตอบนะ เออ ว่าใช่ไม่ใช่หรือยังไง แล้วก็ The Emperor ถ้าคนเป็นที่เปิดไพ่มือใหม่ แล้วเพิ่งเริ่มหัดใช้บอกเลยว่าใบเนี่ยสำหรับเนี้ยใช้สนุกมากเลยนะ เพราะว่าคือทุกสัญลักษณ์ทุกคำที่เขาบรรยายมันช่วยคุณมาแล้วค่ะ ขอแค่เอ่อคุณขยันในการศึกษาภาษาอังกฤษแล้วก็ศึกษาไพ่นะคะ ก็จะดีมากเลย อืม ต่อไปก็ The Hierophant ต่อไปก็ Lovers Lovers หน้าไพ่ก็จะเป็นหน้าไพ่ตามสไตล์ของ Rider Waite ปกตินะคะ นี่ก็ The Chariot Strange Hermit มีแล้วก็ Wheel Fortune Wheel of Fortune Justice The Hanged Man Death Temperance จริงๆ ถ้าไม่จำเป็นจะต้องแบบผู้เริ่มต้นก็ได้เนาะ แบบว่าคนที่ประสบการณ์ใช้งานอยู่นานๆ ก็สามารถใช้สำหรับดีได้นะ เป็นการเปิดไพ่ที่สามารถสื่อได้ทั้งตัวเราเอง แล้วก็คนที่เขาดูกับเราไปพร้อมๆกันด้วยเนาะ ว่าไพ่ตัวนี้มันหมายถึงอย่างนี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย The Devil เพราะว่าลูกค้าบางคนนะคะ เขาจะชอบในการดูเราจับไพ่ ดูความหมายไพ่ไปพร้อมๆกันกับเราเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นการ present การดูดวงของเราอีกแบบหนึ่งนะ The Tower The Star ลินเพิ่งเห็นว่ามันจะมีคำบรรยายตรงด้านข้างตรงนี้ด้วยอะค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะบรรยายแบบ เออ อันนี้เป็นการตีความหมายโดยตรงเนาะ นี่การเป็นตีความหมายโดยกลับหัว แต่ตัวนี้มันจะเป็นคำบรรยายเกี่ยวกับภาพตัวนี้โดยตรงค่ะ ว่ามันที่มาที่ไปมันคืออะไรนะ ความหมายในยะลึกๆเนาะ The Sun Judgment The World Eight of Wands Two of Wands Three of Wands Four of Wands Five of Wands จริงๆไพ่สำรับในเชิงอย่างเงี้ยที่มีความหมายประกอบด้วยแล้วก็มีดวงดาวความหมายซ่อนเร้นอย่างเงี้ยประกอบด้วยคือลินอยากซื้อตั้งแต่ตอนเริ่มอ่านใหม่ๆอยู่แล้วเนาะแต่ไม่รู้ทำไมตอนนั้นถึงไม่ซื้อท้าทายความสามารถตัวเองมั้งแต่พอสุดท้ายแล้วพอเรามีประสบการณ์นะจำนวนหนึ่งการอ่านไพ่แบบเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกตัวเองชนิดหนึ่งเนาะบางทีบางตำราการตีความหมายไพ่ของแต่ละสำนักไม่เหมือนกันเราก็ได้รู้โดยคร่าวๆว่าโอเคในสำนักนี้สำนักนี้เขาแปลว่าอะไรบ้างเนาะแล้วก็จะมีพวกจักระอย่างตามตรงเนี้ยที่เราก็ไม่เคยจะตีความหมายตรงตามนี้ด้วยเนาะแล้วก็ดวงดาวต่างๆตรงนี้ด้วยการที่เราได้มารู้ตรงนี้นะอย่างเงี้ยเป็นดาวเอ่อจูปิเตอร์เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นราศีสิงห์นะถ้าจำไม่ผิดเออก็คือแบบเป็นความรู้ที่เสริมขึ้นมาทำให้เราคือคนอื่นเขาก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าใบไพ่หนึ่งไพ่หน้าหนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ได้แค่ตีความหมายตรงตามหน้าไพ่อย่างเดียวมันก็จะมีดวงดาวมาเกี่ยวข้องมีอย่างเงี้ยคำตอบ yes no เป็นแบบไหนซึ่งถ้าเกิดคนอ่านไพ่บ่อยๆจะรู้อยู่แล้วว่าหกคทาเนี่ยเป็นไพ่ของความชัยชนะถ้าคุณถามว่าจะได้สมัครงานจะผ่านไหมสอบจะผ่านไหมแน่นอนใบเนี้ยก็ต้องเป็นคำตอบว่า yes เนอะอืมเป็นการ combination การเรียนรู้ความหมายภาพที่ดีมากๆเลยนะคะยอมรับเลยว่าเออเนี่ยถ้าคนที่เพิ่งเริ่มเรียนจริงๆเลยจริงๆมันเป็นไพ่ที่เราไม่ได้มาจับมาเพื่อฝึกเปิดอย่างเดียวด้วยแล้วก็เหมือนแบบเราใช้เวลากับหน้าไพ่หน้าไพ่นึงกับหลายๆความหมายอย่างเงี้ยเออได้นานแล้วก็ถ้าเกิดได้ใช้เวลากับมันมากพอเราสามารถอ่านไพ่ไม่ได้แค่ตีความหมายอย่างเดียวก็ได้ตีอ่าดวงดวงดาวต่างๆได้มิติที่ระดับลึกขึ้นเนาะค่อนข้างดีมากเลยอะค่ะต่อไปก็เจ็ดคทาค่ะ Seven of Wands Eight of Wands สีของเขาจะโทนร้อนเนาะตามธาตุของไพ่คทาค่ะก็จะเป็นอย่างนี้สี background เขาก็มาเป็นความหมายของเขาได้ระดับหนึ่งได้ด้วยเนาะเออเก้าคทาค่ะแล้วก็ Ten of Wands Page of Wands Knight of Wands Queen of Wands King of Wands ถ้าใครแบบว่าจะเข้ามาดูคลิปลินเพื่อที่จะแบบว่า เอ่อ เรียนรู้จากหน้าไพ่อย่างเดียว อะไรที่ลินอธิบายเยอะไปก็สามารถกดข้ามไปได้เนาะ แต่ แต่ลินคือมี เอ่อ แรงบันดาลใจในการทำวิดีโอในแต่ละวิดีโอในช่องลิน เพราะว่า เอ่อ คือเคยไปดูรีวิวบ็อกซ์ แล้วคือเขาไม่ได้แค่โชว์หน้าไพ่อย่างเดียว คือเขาก็แบ่งปันประสบการณ์กันนะคะว่า เออ เขาใช้แล้วพลังงานแบบนี้ เขามีความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย แม้ว่าลินจะไม่เจาะลึกเหมือนคนที่ลินไปดูมา แต่ว่าคือลินรู้สึกว่าการแบ่งปันประสบการณ์ การแชร์ตรงเนี้ย คือมันก็สำหรับหลายๆคนมันก็สำคัญเนาะ ต่อไปก็ Eight of Cups ค่ะ Two of Cups Three of Cups Four of Cups ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลเนาะ ปกติเนี่ยในไพ่ of Cups เนี่ยก็จะมีราศีที่เป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ย ราศีพิจิก เมื่อกี้ก็เป็นราศีกรกฎเนาะ อ่า ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ใช่ อันนี้ก็ถูกต้อง Five of Cups Six of Cups Seven of Cups Nine of Cups เอ่อ Eight of Cups sorry Ten of Cups Page of Cups Nine of Cups Queen of Cups King of Cups ไพ่เห็นบางๆอย่างนี้ แค่เคลือบเงาอย่างนี้ สับลื่นมากเลยนะ ลินแค่จับมาวางวางซ้อนๆกัน ยังลื่นไปลื่นมาเลย เวลาใช้จริงๆจะใช้ไม่ยากนะคะ Ace of Swords Two of Swords Three of Swords Four of Swords, Five of Swords, Six of Swords, Seven of Swords, Nine of Swords เอ่อ Eight of Swords sorry แล้วก็ Nine of Swords, Ten of Swords, Page of Swords, Nine of Swords, Queen of Swords, King of Swords, Ace of Pentacles, Two of Pentacles, Three of Pentacles, Four of Pentacles, Five of Pentacles, Six of Pentacles, Seven of Pentacles, Nine of Pentacles, Eight sorry อ๋อชอบสลับกันนะแล้วก็ Nine of Pentacles, Ten of Pentacles, Page of Pentacles, Okay, Nine of Pentacles, Queen of Pentacles และสุดท้ายค่ะ King of Pentacles เป็นยังไงบ้างคะกับไพ่สำรับนี้ Learning Tarot Cards ก็ถ้าเกิดใครชอบนะก็จะสามารถหาซื้อได้เนาะมันเป็นจุดประสงค์หลักของที่ลินออกมาทำคลิปอยู่แล้วแหละว่าลินซื้อมาอย่างเงี้ยคือลินไม่ได้ซื้อทุกสำรับเนาะแต่ลินจะซื้อสำรับที่ลินคิดว่าเฮ้ยมันโอเคมันน่าใช้มันเหมาะที่จะมารีวิวอะไรอย่างเงี้ยอืมเลยเหมือนมันมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าเออเนี่ยก่อนพี่ๆน้องๆจะซื้อสำรับไหนก็มาดูพลังงานหน้าไพ่มาดูเอ่อเหมือนมาทำความเข้าใจทำความรู้จักไพ่ทำก่อนการซื้อกันนะคะเนาะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปของลินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ